สวัสดีครับ เช้านี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่อำเภอสหัสขันธ์นะครับ อยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เพื่อไปวัดพุทธนิมิตภูข่าว ไปกราบนมัสการองค์พระพุทธไสยาสน์ที่มีอายุ ประมาณ สองพันห้าร้อย ปีครับ
เช้านี้นะคะ เราก็มาแวะกันที่วัดนะคะ
มาครับถึงแล้วครับ เอ่อ รถก็จอดไว้ด้านล่าง ซึ่งมีลานจอดรถ เดี๋ยวเราเดินขึ้นบันไดนี้ไปครับ เดี๋ยวไปชมโบสถ์ไม้ อันนี้ครับเป็นโบสถ์ โบสถ์ไม้ทั้งหลังเอามาสร้าง อย่างเสานะครับ เห็นเสานี่เป็นต้นครับ จมอยู่ใต้น้ำนะครับ เขาก็ดึงเอาขึ้นมาสร้างโบสถ์หลังนี้ครับ ใช้เวลาสร้างแค่ สอง ปีเองครับ โบสถ์หลังนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชมด้านในโบสถ์กันครับ ก็มีไม้มะค่านะครับ ไม้ตะเคียน แล้วแต่ว่าจะเจอไม้อะไรที่จมอยู่ใต้น้ำนะครับ ก็ดึงขึ้นมาใช้ครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ้านะครับ เพดาน เสา พื้นนะครับ คานไม้ จะเป็นไม้ทุกอย่างครับ เนี่ยครับ เป็นไม้ทั้งหมดเลยครับ เสาของโบสถ์ทุกต้นนะครับ เขาจะสลักไว้เลย เขียนไว้ว่าไม้ใต้น้ำเขื่อนลำปาว
อืม
ต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ครับด้านพื้นโซนนี้ใช่ไหมฮะ
ทั้งโซนเลยค่ะ
ทั้งโซนเลย <coughs> อันนี้สร้างมากี่ปีแล้วครับโบสถ์นี้
ท่านสร้างปี สี่สิบ แล้วเสร็จ สี่สิบสอง ค่ะ
อ๋อยี่สิบกว่าปีแล้ว
นี่เป็นองค์พระประธานนะครับ สีทอง ผนังโบสถ์แต่ละช่องนะครับ จะเป็นงานแกะสลักทั้งหมดเลยนะครับ ครับ แล้วก็เป็นภาพภาพเล่าพุทธประวัติพระมหาเวสสันดรนะครับ
เรื่อง
อันนี้เป็นภาพชูชกนะครับ ภาพเล่าเรื่องสมัยกรุงศรีอยุธยาก็มีนะครับ และมีอีกหลายๆภาพครับ ก็มาเที่ยวมาชมมาเดินชมกันได้ครับ บรรยายไม่หมดครับ ภาพมีเยอะมากในทุกๆช่องของโบสถ์ไม้แห่งนี้ครับ
จากพื้นที่เราเดินก็เป็นไม้ นะครับเป็นต้นไม้ที่มาจากใต้น้ำเขื่อนลำปาว นะครับเสาแต่ละต้นมีไม้หมด
นะครับ ตามที่เห็นเป็นงานแกะสลักไม้โบสถ์นะครับ ทั้งหลังเลยครับ
ก็นำมาสร้าง เนี่ยครับจะสลักไว้เลยที่ต้นไม้เขียนว่าไม้ใต้น้ำเขื่อนลำปาว
พระประธานภายในโบสถ์หลังนี้ท่านมีพระนามว่าพระมงคลชัยสิทธิ์โรจนฤทธิ์นะครับ ชมภาพงานไม้แกะสลักนะครับ บนฝ้าเพดานภายในโบสถ์สวยงามมากครับ จะมืดๆนิดครับ เพราะทางวัดไม่ได้ติดไฟนีออนแบบสว่างๆไว้นะครับ ติดไฟพอหลัวๆ ผมก็ได้พยายามมองหางานเหล็กหรืองานปูนภายในโบสถ์หลังนี้นะครับ แต่ก็มองหาไม่เจอเลย มีแต่งานไม้ล้วนๆเลยครับ ทั้งหลังภายในโบสถ์แห่งนี้ครับ
สวยไหม
แล้วก็ signature ที่นี่ที่ต้องมา ทุกคนจะต้องมาผูกต้นนี้นะคะ อันนี้ก็คือต้นต้นวาสนาแหละ
นี่เขาเรียกต้นอะไรใบอะไร ฮะ
ต้นวาสนา เนี่ยจะเห็นเลยทุกต้น
ผูกแล้วก็อธิษฐาน
เออ
เดี๋ยวไปผูกใบทั้งนั้น นี่ครับเขาผูกกันไว้เต็มเลย เอ๊ะ เอ๊ะมานี่นะ เนี่ยครับเขาเขาเขาจะผูกกันไว้ แทบทุกใบเลยมีคนผูกไว้แล้วนะฮะ ตามความเชื่อนะครับ
ต้องอย่าไปผูกซ้ำ
เนี่ยเนี่ยเขาจะผูกไว้ มีคนผูกไว้ก็ ทุกใบแทบแทบจะไม่เหลือสักใบเลยแล้วก็หา หาหาใหม่ หาใบที่ยังไม่ได้ผูกนี่ครับ คนที่มากราบไหว้มาไหว้พระมาเที่ยวมาชมความงามวัดนี้เขาก็จะมามาผูกใบนี้กัน เนี่ยมีมีเจ้าของหมดเลย โหต้องเหลือแต่สูงสูงอ่ะนี่ไงสูงสูงนี่นี่นี่เอ๋ใบนี้ถึงไอเอ๋ถือพี่นะ เนี่ยผูกแล้ว <coughs> ผูกหนึ่งรอบแล้วอธิษฐาน
ตอนผูกก็ตั้งใจอธิษฐานครับ ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะครับ
นี่
เรียบร้อยครับ สาธุ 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 ไปครับ เสร็จตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปครับ ครับเราก็เดินมาถึงจุดที่เราจะเดินลงไปกราบนมัสการองค์พระพุทธไสยาสน์นะครับ สมัยทวารวดี
วันนี้จะประดับประดาด้วย
อายุกว่า สองพันห้าร้อยปี
ไม้เยอะครับ ขอนไม้อะไรต่างๆ ซึ่งได้มาจากใต้น้ำเขื่อนลำปาวแล้วครับ นี่ครับ เอามาสร้างประโยชน์มาทำประโยชน์ดีกว่าไปจมน้ำอยู่ใต้เขื่อนแบบนั้นนะดีครับ ดีกว่าให้ไม้ไปจมอยู่ใต้เขื่อนโดยที่ไม่มีประโยชน์ ก็เอามาประดับประดาวัด
บริเวณนี้ก็เป็นลานจอดรถนะครับ ซึ่งเรามาถึงประมาณยังไม่แปดโมงนะครับ เรามาเช้า ซึ่งนักท่องเที่ยวก็ยังไม่ได้เข้ามากันนะครับ โล่งดีครับ แล้วไม่ค่อยร้อนด้วย มาช่วงเช้าๆ ไปครับ เดินไปกันครับ ทางเอ่อพอเดินสวนกันได้ สบายๆครับ วัดนี้บรรยากาศเงียบสงบดีนะครับ วัดตั้งอยู่บนยอดเขาภูข้าวนะครับเป็นยอดเขาไม่สูงครับ
ใกล้ถึง
เตี้ยๆครับ
เกือบถึงแล้วครับ อีกนิดเดียวครับ ศาลาศาลาบูชาพระบรมสารีริกธาตุเป็นไม้หมดครับศาลาวัดแห่งนี้ แทบจะไม่เห็นงานปูนเลยมีแต่งานไม้ นะครับ ถึงแล้วครับทางลงไปกราบนมัสการองค์พระพุทธไสยาสน์นะครับ ทางลงก็ประมาณสักสิบเมตรครับ เดินสบายๆครับ เนี่ยครับลานที่เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระพุทธไสยาสน์นะครับ เป็นหน้าผาเตี้ยๆครับ ไม่สูงชันมาก มีหลังคาเป็นแผ่นหิน หินหน้าผาธรรมชาตินะครับ เป็นหลังคาแล้ว เดี๋ยวเราก็กราบนมัสการองค์พระพุทธไสยาสน์ก่อนครับ เป็นอันดับแรกนะครับ ครับก็ขอเชิญเพื่อนๆนะครับ มีโอกาสก็มากราบนมัสการขอพรได้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวนะครับ พระนอนที่สลักบนแผ่นผานี้สร้างขึ้นหลังจากสมโภช องค์พระธาตุพนมเล็กน้อย ประมาณปีพศแปดนะครับ พศแปดนี่ก็ หลังพระพุทธหลังพศสองพันห้าร้อยก็หลัง กำเนิดพระพุทธกาลก็แปดปีเอง พศแปดนี่เริ่มพุทธกาลมาได้แปดปีนะครับ ก็เท่ากับพระพุทธรูปปางไสยาสน์องค์นี้ มีอายุ สองพันห้าร้อย ปีได้นะครับ ตอนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สองพันห้าร้อย กว่าปีครับเศษๆ โหนานมากครับสุดยอด
องค์พระมีลักษณะพิเศษคือนอนตะแคงซ้ายไม่มีเกศมาลานะครับ
ครับ ตามประวัติได้กล่าวไว้ว่าเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วนะครับ มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่จะเดินทางไป ร่วมก่อสร้างองค์พระธาตุพนมนะครับ แต่เผอิญ ดันไปไม่ถึงนะฮะ เพราะว่าพระธาตุพนมนั้นสร้างเสร็จซะก่อน กลุ่มคนดังกล่าว จึงได้ร่วมกันสร้าง แกะสลักองค์พระไสยาสน์ที่ไว้ที่บริเวณหน้าผาหน้าแห่งนี้ ดังที่เราเห็นกันทุกวันนี้นะครับ กราบไหว้บูชาเสร็จแล้วเราก็เดินขึ้น พอเมื่อกี้ลืมใส่ตังเดี๋ยวใส่ด้านบนก็ได้ ตังใส่ตู้ ครับมีจุดให้กราบไหว้หลายจุดเลยครับ ตรงนู้นก็มี นี่ครับ สาธุชนคนใจบุญก็กราบไหว้ตามจุดกัน เป็นพระเก่าๆทั้งนั้นเลยฮะพระพุทธรูปแต่ละองค์ ครับเพื่อนๆก็เข้ามากราบนมัสการได้นะครับ องค์พระพุทธไสยาสน์ เอ่ออยู่ที่วัดพุทธนิมิต ภูค่าวนะครับตำบล สหัสขันธ์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สวยงามมากครับ